หลายคนสงสัยกันใช่ไหมครับว่า ถ้ารถไฟฟ้าตกน้ำหรือว่าจมน้ำคนขับจะเอาตัวรอดยากกว่ารถน้ำมันหรือเปล่า เพราะมันมีไฟฟ้าแรงสูงอยู่ข้างใน ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้ว รถไฟฟ้าสมัยนี้ไม่ได้อันตรายอย่างที่คิด เพราะระบบแบตเตอรี่แรงดันสูงของรถ EV ถูกซีลแน่นในกล่องกันน้ำมาตรฐาน IP67 หรือบางรุ่นถึงขั้น IP68 คืออยู่ใต้น้ำลึกได้ประมาณ 1 เมตร นานครึ่งชั่วโมง โดยไม่ช็อต และถ้ารถตกน้ำจริง ๆ ระบบก็จะตัดไฟอัตโนมัติทันที แยกวงจรแรงดันสูงออกจากตัวถัง เพื่อป้องกันไฟรั่วหรือไฟดูด ดังนั้นคนในรถไม่โดนไฟช็อตแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นอันตรายเวลารถไฟฟ้าตกน้ำนะครับก็จะเหมือนกับรถทั่วไป นั่นคือแรงดันน้ำที่ดันประตูไว้ ตอนรถจมอยู่ในน้ำทำให้ประตูเปิดไม่ออก ซึ่งตรงนี้ทั้งรถน้ำมันหรือรถไฟฟ้าก็ไม่ต่างกันเลยครับ สิ่งที่ต้องทำคือตั้งสติให้ไว รีบลดกระจกก่อนที่น้ำจะเข้ามามาก เพราะช่วงแรกระบบไฟฟ้าของกระจกจะยังทำงานอยู่ ถ้ากดลงได้ก็รีบหนีออกทางนั้นทันที แต่ถ้ากระจกไฟฟ้าไม่ทำงาน ให้ใช้ค้อนทุบกระจกฉุกเฉิน ทุบตรงมุมล่างของกระจกข้าง อย่าทุบตรงกลางนะครับ เพราะมันจะแตกยากกว่า ถ้าน้ำเข้ามาเยอะแล้วจนเปิดกระจกไม่ได้จริง ๆ อย่ารีบเปิดประตู ให้รอจนระดับน้ำในรถใกล้เคียง หรือเท่ากับระดับด้านนอกก่อน แล้วค่อยดันประตูออก มันจะเปิดง่ายกว่า และไม่ทำให้แรงน้ำพัดเข้ามาแรงเกินไป สรุปสั้นๆเลยนะครับ รถไฟฟ้ากับรถทั่วไป อันตรายเท่ากันตอนจมน้ำ สิ่งที่สำคัญคือ สติ ต้องรีบหนีออกทางกระจก ก่อนที่รถจะจมเต็มคัน และอย่าลืมพกค้อนทุบกระจกติดรถไว้เสมอ เพราะมันช่วยชีวิตคุณได้จริง ๆ ครับ